ช่วงเปิดตู้เย็น
วันนี้ก็มีเมนูเพื่อสุขภาพมาฝากทุกคนกันแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ชื่อเมนูว่าหมูสับเต้าหู้นึ่งขิงค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะดูว่ามันทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันดีกว่าค่ะ เนื้อหมู 250 กรัม เต้าหู้ไข่หลอด 2 หลอด กระเทียม 1 ช้อนชา ขิงแก่ 10 กรัม ขึ้นช่ายหั่นท่อน 1 ต้น เกลือสมุทร1/8 ช้อนชา ซีอิ๊วขาวหมักธรรมชาติ 2 ช้อนชา น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี1/4 ช้อนชา พริกไทยป่น1/8 ช้อนชา เอาละค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาสับหมูกันค่ะ วันนี้ก็ใช้เป็นหมูสันใน แล้วก็เนี่ยไม่มีมันเลย เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ การสับหมูก็ เริ่มแรกก็คือให้เราสับเหมือนเป็นชิ้นๆก่อนค่ะ แล้วค่อย เรียกไงอะเหมือนทำให้มันเป็นแผ่นบางๆก่อน ค่อยๆไล่ไป เราก็เหมือนจับรวบหั่น ที่ เหมือนหั่นขวางอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้มันก็จะได้เป็นชิ้นเหมือนเต่าเล็กๆแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยเรามาสับ มันจะได้แบบเท่าๆกัน เราสับใช่ไหมคะ เราจะไม่มีทางที่จะได้เหมือนแบบเหมือนที่เขาบดอยู่แล้ว ที่เขาบดมันจะแบบ มันจะ ละเอียดเนียนเหมือนแบบ เหมือนเวลาเรากินหมูในยำอะค่ะ มันไม่ชิ้นมันจะไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเราสับเองอะ มันก็จะได้เป็นชิ้นแบบเหมือนพอเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แล้วแต่ว่าเราเอาไปทำอะไร โอเคค่ะ ได้เรียบร้อยแล้ว ก็เนื้อหมูสับที่สับเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะ เหมือนติดกันเป็นแพอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เหมือนปั้นได้ ประมาณนี้ โอเค เมื่อเราสับหมูของเราเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะถึงช่วงของการปรุงรสค่ะ ปรุงรสนะคะ เริ่มแรกเราจะใส่พวก ผักลงไปก่อน ก็คือกระเทียมกับขิงที่เราสับเรียบร้อยแล้ว อันนี้ขิงนะคะ ประมาณ 10 กรัม ขิงนี้เราใช้เป็นขิงแก่นะคะ ถ้าเป็นขิงอ่อนมันจะไม่ค่อยรู้สึกถึงรสชาติอะไรเลย อันนี้กระเทียมสับค่ะ ประมาณกระเทียม3กลีบ ใส่ลงไป ปรุงรสด้วยเกลือทะเลค่ะ เกลือทะเลนะคะ เกลือทะเลเนี่ยจะมีเหมือนคุณประโยชน์มากกว่าเกลือป่นทั่วไปค่ะ พวกเกลือป่นทั่วไปเนี่ยกินแล้วมันก็จะเหมือนโซเดียมสูงมาก แล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เลย แต่ว่าเกลือทะเลก็คือมันมาจากน้ำทะเล มันก็ยังมีเหมือนคุณประโยชน์จากน้ำทะเลอยู่อะค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะพริกไทยป่นค่ะ ประมาณ1หยิบมือนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำตาลทรายไม่ขัดสีค่ะ ก็ประมาณ1หยิบมือเช่นกัน โอเค แล้วคราวนี้เราก็จะขยำให้เข้ากัน ต่อไปนะคะก็จะมาโรลกันค่ะ ก็เริ่มจากอันนี้เป็นเสื่อเวลาเหมือน ม้วนซูชิญี่ปุ่นนะคะ เอาแรป แล้วเราก็เอาเนื้อหมูนะคะ แผ่เป็นแผ่น บางๆ พอเกลี่ยหมูสับเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเอาเต้าหู้ไข่ของเรามาใส่ค่ะ ต้องระวังดีๆนะคะ เพราะว่าเต้าหู้ไข่เนี่ยบอบบางมากจริงๆ ค่อยๆ แล้วก็ม้วนค่ะ ไม่มีเทคนิคอะไรทั้งนั้นค่ะ ทำให้ เบามือที่สุด เบามือสุดๆ แล้วก็ พยายามให้มันเหมือนเข้ามาแปะอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็คือหมูที่ประกอบร่างเรียบร้อยนะคะ แก้วก็จะเอาไปนึ่งค่ะ โอเค แล้วเราก็นึ่งจนสุกนะคะ 10-15 นาทีค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมาตัดเสิร์ฟกันค่ะ ตัดเป็นชิ้น ค่อยๆตัดนะคะ เพราะว่าเต้าหู้มันนิ่มเนาะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะโชว์ให้ดูว่าเวลาที่เราหั่นเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ สภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือมีหมูห่ออยู่รอบๆ แล้วก็มี เต้าหู้นิ่มๆอยู่ข้างในค่ะ เป็นงี้ เหมือนเป็นไข่ โอเค เราจะตัดใส่จานนะคะ เวลาจัดจานเนี่ย ถ้าเกิดเราวางชิ้นอาหารเป็นเลขคี่เนี่ย มันจะทำให้ดูสวยกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะวาง3ชิ้น โดยเอาชิ้นที่สวยที่สุดไว้ข้างบน จริงๆแล้วนะคะ เมนูนี้เราสามารถเอาน้ำที่นึ่งเนี่ยใส่ลงไปด้วยได้เป็นน้ำซุปนิดนึงค่ะ แล้วก็โรยด้วยขึ้นช่ายก็เป็นอันเสร็จค่ะ หรือว่าถ้าใครรู้สึกอยากได้ความจี๊ดจ๊าดเราก็อาจจะทำน้ำจิ้มสุกี้กินคู่ไปด้วยก็ได้ค่ะ
ช่วงเปิดตู้เย็น